สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกลสู่สากลโลก สานมวยไทย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการจับเข่าคุยของแฟนมวยอีกเช่นเคยครับ ท่านผู้ชมทุกท่านก็คงจะจำได้นะครับ เหตุการณ์หลังจากที่เจ้าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับ เอาชนะทางด้านทาเครุเซกาวะได้อย่างสวยสดงดงามกระหึ่มญี่ปุ่นกระหึ่มไปทั่วโลกเลยครับ โดยหลังจากนั้นครับบอสชาตรีในการสัมภาษณ์ครับก็บอกว่าปอนด์ต่อปอนด์เจ้าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเนี่ยคือเบอร์หนึ่งของโลกเลยครับ ก็ถือว่าณตอนนี้ครับเจ้าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเองปอนด์ต่อปอนด์ก็ขึ้นสู่อันดับหนึ่งของโลกจริงๆครับ แต่ซึ่งในการจัดอันดับโลกโดยรวมของโลกคิกบ็อกซิ่งแล้วนั้นเจ้าซุปเปอร์เล็กตอนนี้อยู่อันดับที่ 7 ครับ หลังจากบอสชาตรีครับได้บอกกับสื่อครับว่าปอนด์ต่อปอนด์ทางด้านเจ้าซุปเปอร์เล็กนั้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลก ก็ถือว่าหลายฝ่ายครับก็ถือว่ายอมรับเจ้าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าคนนี้ครับ แต่ก็มีอีกหนึ่งเสียงครับที่ออกมาคัดค้านในข้อนี้ในเรื่องประเด็นของความเป็นเบอร์หนึ่งของโลกครับ นั่นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับ เขาคืออีเลียสเอ็นนาฮาชิครับ ซึ่งทางด้านอีเลียสเอ็นนาฮาชิครับ ซึ่งทั้งคู่ครับก็เคยประมือกันมาแล้วในอดีตครับ ซึ่งเป็นการชิงแชมป์ในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทนี่แหละครับ ซึ่งทางด้านอีเลียสเอ็นนาฮาชิครับก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความประมาณนี้ครับ ขอแสดงความยินดีกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าที่ป้องกันแชมป์ไว้ได้ แต่ด้วยความเคารพนะ ฉันเอาชนะคุณมาแล้ว ฉะนั้นจะบอกว่าคุณเป็นคิกบ็อกซิ่งที่เก่งที่สุดในโลกไม่ได้หรอก อยากเป็นเหรอ มาเจอกับฉันดิวะ เอาชนะฉันและแก้มือให้ได้ก่อนเว้ย และนี่เองครับก็เป็นเสียงจากทางด้านเจ้าอีเลียสเอ็นนาฮาชิครับ โอ้โหฟังดูแล้วมันน่าเหลือเกินครับทำไมถึงบอกว่าฟังแล้วมันน่าเหลือเกินครับ เดี๋ยวเราไปฟังเหตุผลในบทความสั้นๆ ที่เขียนไว้ในโลกโซเชียลครับ แม้ว่าไฟต์นั้นแฟนมวยส่วนใหญ่ทั่วโลกจะมองว่าผลการตัดสินค้านสายตามาก ถึงขนาดที่บอสชาตรีสั่งรีแมตช์ทันที แต่ก็เป็นทางด้านอีเลียสเอ็นนาฮาชิที่ถอนชก ขอเลื่อนมาโดยตลอดหลายครั้งจนซุปเปอร์เล็กเคยเกือบเลิกมวย เพราะท้อแท้ที่คู่ชกรายนี้ถอนอ้างเจ็บมาโดยตลอด และจนกระทั่งครั้งสุดท้ายเมื่อต้นปีที่แล้วอีเลียสเอ็นนาฮาชิถูกวางคิวป้องกันแชมป์กับซุปเปอร์เล็ก แต่เจ้าตัวก็เลือกที่จะถอนไม่ยอมชกด้วย โดยก็ให้เหตุผลว่านะครับ เพราะทำน้ำหนักรุ่นฟลายเวทไม่ได้อีกแล้วครับทำให้ต้องเอาแดเนียลพูแอตัสครับ มาชิงแชมป์ว่างกับทางด้านซุปเปอร์เล็กแทน และนี่ก็คือเหตุผลทั้งหมดครับ เกี่ยวกับ story เจ้าซุปเปอร์เล็กกับทางด้านเจ้าอีเลียสนั่นเองครับ ซึ่งไฟต์นั้นที่เจอกันจริงๆแฟนมวยทั่วโลกครับ มองยังไงยังไงทางด้านซุปเปอร์เล็กก็เป็นผู้ชนะครับ เตะเป็นร้อยแต่ก็แพ้ครับ ซึ่งจริงๆ ถ้าเกิดว่ามองอีกแง่หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าซุปเปอร์เล็กจะโดนตัดคะแนนเรื่องของการคีบคอตีเข่าครับ ซึ่งซุปเปอร์เล็กเอง เกือบทุกยกครับก็ได้คีบคอตีเข่ายังเห็นได้ชัดเลยครับ ซึ่งนักพากย์ที่พูดเป็นภาษาอังกฤษครับก็พูดถึงเรื่องกฎครับคำว่า rule นั่นเองครับทางด้านซุปเปอร์เล็กอาจจะไม่ชินกฎจริงๆครับแต่ถ้าเกิดว่าโดนหักคะแนนแล้วฟาวล์จริงๆทำไมกรรมการถึงไม่เตือนก่อนแล้วค่อยหักคะแนนล่ะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่แอดมินสังเกตในไฟต์นั้นนะครับมาว่าวหลายกระยายห่างครับเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงแฟนมวยทั่วโลกกันดูครับว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรกับไฟต์นั้นเดี๋ยวแอดมินพาไปเจาะคอมเมนต์เลยครับมาในคอมเมนต์ที่1ครับแม้แต่การสัมภาษณ์หลังจากจบการต่อสู้อีเลียสเอ็นนาฮาชิยังพยายามดิ้นรนเพื่ออธิบายว่าเขาชนะในไฟต์นี้ได้อย่างไรเขาดูเขินอายจริงๆสำหรับอีเลียส ท่านต่อมาบอกว่าซุปเปอร์เล็กเตะขวาอันสุดร้ายกาจอีเลียสเอ็นนาฮาชิวิ่งเป็นวงกลมคอมเมนต์นี้ครับก็ประมาณว่าทางด้านซุปเปอร์เล็กนั้นเตะยับเลยครับเตะเยอะมากๆครับแต่ทางด้านอีเลียสเองครับมีวิ่งอย่างเดียวครับวิ่งอ้อมสนามอย่างเดียวเลยครับ ท่านต่อมาบอกว่าไม่อยากติดตามแชมป์รายการนี้อีกต่อไปเพราะฉันเกลียดการตัดสินของกรรมการในนัดนี้มากเสียเที่ยวจริงๆสำหรับซุปเปอร์เล็กฉันมั่นใจเลยว่าคนทั่วโลกจริงๆที่ได้ดูแมตช์นี้และพวกเขารู้สึกจริงๆว่าใครควรจะเป็นผู้ชนะที่แท้จริง ท่านต่อมาบอกว่าเป็นการปล้นแชมป์ที่น่ารังเกียจจริงๆแม้แต่นักวิจารณ์ก็ยังคาดหวังชัยชนะที่ชัดเจนให้กับซุปเปอร์เล็กในไฟต์นี้ ท่านต่อมาบอกว่าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าไฟต์นี้โดนปล้นแชมป์อย่างไม่ยุติธรรม ONE จะทำแบบนั้นกับเขาและแฟนๆทั่วโลกได้อย่างไร ท่านต่อมาบอกว่าเป็นตัวแทนของการต่อสู้บนท้องเวทีอย่างแท้จริงการวิ่งหนีบนเวทีคือตัวเลือกที่ดีที่สุดในการตัดสินณสนามแห่งนี้วงเล็บประชดประชัน ท่านต่อมาบอกว่าโลกจำเป็นต้องรู้อะไรคือแนวทางในการตัดสินให้คะแนนของกรรมการในครั้งต่อสู้ครั้งนี้และกรรมการให้คะแนนการต่อสู้ครั้งนี้อย่างไร ท่านต่อมาบอกว่ากรรมการกำลังดูอะไรอยู่เพราะแน่นอนว่าไม่ใช่การต่อสู้ครั้งนี้อย่างแน่นอนซุปเปอร์เล็กโดนปล้นแชมป์ชัดๆท่านต่อมาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับการตัดสินใจของกรรมการในรายการระดับโลกคุณดูการต่อสู้ครั้งนี้อยู่หรือไม่ไม่มีความยุติธรรมฉันผิดหวังมากกับการตัดสินในครั้งนี้ท่านต่อมาบอกว่ามวยไทยกับคิกบ็อกซิ่งหรืออะไรก็ตามเอ็นนาฮาชิจะชนะสิ่งนี้ในจักรวาลไหนนี่มันเป็นการปล้นชัดๆคุณจวนจะเสียแฟนคลับคนหนึ่งonechampionship ท่านต่อมาบอกว่าสวัสดีทีมonechampionshipพวกเราชาวไทยมีคำถามว่าทำไมเอ็นนาฮาชิถึงได้แชมป์ทั้งที่เคมซุปเปอร์เล็กทำได้ดีกว่า ท่านต่อมาบอกว่าฉันจะไม่ดู onechampionship อีกต่อไป กรรมการตาบอดหรือแค่ส่งซองจดหมายที่มีเงินอยู่ซองในใต้โต๊ะ ว้าว นับว่าเป็นความอัปยศสำหรับแชมป์หนึ่งรายการ ท่านต่อมาบอกว่าอีเลียสเอ็นนาฮาชิควรสละตำแหน่งในครั้งนี้ ดังนั้นตำแหน่งจะว่างเปล่า และผู้เข้าแข่งขันในแมตช์ต่อไป ควรเป็นรถถังกับซุปเปอร์เล็ก บางทีนี่อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับความยุ่งเหยิงนี้ ไล่ผู้ตัดสินออกด้วยนะ ท่านต่อมาบอกว่าถ้านี่คือกติกามวยไทยซุปเปอร์เล็กคงชนะ แต่นี่คือกติกาคิกบ็อกซิ่งซึ่งมันเกี่ยวกับคะแนนไม่ใช่ว่าคุณจะสร้างความเสียหายให้อีกฝ่ายได้มากแค่ไหน บวกกับลูกเตะที่เขาโจมตีด้วย จุดที่ถูกบล็อก แม้ว่าเขาจะเจ็บก็ไม่นับมากเท่ากับการเตะเข้าเป้าในร่างกาย ท่านต่อมาก็บอกว่าหากคุณต้องการเป็นแชมป์คุณจะไม่มีทางชนะได้ แม้แต่น้อย คุณต้องชนะผู้คนที่ไม่เข้าใจในสิ่งนั้น คุณต้องชนะอย่างชัดเจนในการแข่งขันการชิงแชมป์นั่นเป็นเรื่องปกติทุกที่ และซุปเปอร์เล็กก็เสียคะแนนไป ลูกเตะของซุปเปอร์เล็กถูกบล็อกมากในที่สุด และไม่สร้างความเสียหาย การตัดสินของกรรมการเป็นอย่างเอกฉันท์ท่านต่อมาบอกว่าซุปเปอร์เล็กทำได้เพียงเตะอีเลียสที่แขนซ้ายเท่านั้น คุณจะไม่คว้าแชมป์โลกได้ เพียงเพราะคุณเตะแขนคู่ต่อสู้เท่านั้นนะ ท่านต่อมาบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าทุกคนแค่ฟังคอมเมนต์แบบลำเอียง และเรียกว่าปล้น ปิดเสียงดูการต่อสู้ซุปเปอร์เล็กทำได้แค่เตะขวา โดนบล็อก8 ต่อ 10 ครั้ง การตัดสินไม่ถูกได้อย่างไร ท่านต่อมาบอกว่านั่นก็แปลกนะ แมตช์นี้มันอะไรกันซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าชนะนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ท่านต่อมาบอกว่าเป็นการตัดสินแชมป์ที่ถูกต้องซุปเปอร์เล็กควรทำได้มากกว่านี้ ฉันจึงเห็นด้วยกับคำตัดสินของกรรมการ ท่านต่อมาบอกว่าหมัดที่โดนซุปเปอร์เล็กเท่ากับ0วงเล็บหมัดโดนบล็อกเกือบทั้งหมด เตะโดนซุปเปอร์เล็กเท่ากับ2หรือ3ที่ต้นขา เตะเกือบทั้งหมดถูกบล็อกอีเลียสเอ็นนาฮาชิเตะและต่อยมากขึ้นอีเลียสเอ็นนาฮาชิจึงเป็นผู้ชนะอย่างชัดเจนในไฟต์นี้ ก็ถือว่าจบไปแล้วครับสำหรับคอมเมนต์ครับแอดมินก็ยกตัวอย่างมาทั้งสองครับทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยครับก็ถือว่าฝั่งที่ไม่เห็นด้วยนั้นก็ถือว่าเป็นการโกงกันชัดๆครับเพราะว่าการเตะการออกอาวุธของเจ้าซุปเปอร์เล็กนั้นเตะได้มากครับถือว่าเตะเป็นร้อยเลยครับเตะจนเหนื่อยก็ยังออกมาแบบนี้ ซึ่งคำตัดสินก็ออกมาทางด้านซุปเปอร์เล็กเป็นฝ่ายแพ้ไปครับมาทางด้านอีกฝ่ายครับที่เห็นด้วยกับการตัดสินในครั้งนี้ก็บอกว่าซุปเปอร์เล็กเตะจริงครับแต่ว่าโดนบล็อกไว้ได้ทั้งหมดครับซึ่งแฟนมวยครับชาวต่างชาติก็มองว่าในการเตะนั้นต้องเตะให้เข้าเป้าครับไม่ใช่ว่าเตะให้เจ็บปวดเท่านั้นครับไม่ใช่กติกามวยไทย ซึ่งกติกาจะแตกต่างกันออกไปในกติกามวยไทยกับกติกาคิกบ็อกซิ่งครับก็ถือว่าเป็นอดีตที่ผ่านมาครับและก็ยังคาใจครับสำหรับฝั่งที่เห็นด้วยและก็ฝั่งที่ไม่เห็นด้วยครับแต่แอดมินเชื่อนะครับว่า ฝั่งที่ไม่เห็นด้วยในการตัดสินในครั้งนี้ น่าจะมีมากกว่าอย่างแน่นอนครับ อย่างไรก็ดีครับ ถ้าเกิดว่าอีเลียสเอ็นนาฮาชิครับ อยากเจอกับซุปเปอร์เล็กอีกรอบหนึ่งจัดให้หน่อยได้ไหมครับ ถือว่าเป็นการเรียกร้องจากแฟนมวยชาวไทยแล้วกันครับ ถ้ากล้าที่จะออกมาท้าแบบนี้ครับซุปเปอร์เล็กเองครับก็อยากจะเจอเหมือนกันครับแอดมินมองว่าไฟต์นี้น่าจะเป็นไฟต์ที่มันน่าดูครับ เราจะได้ดูแบบมันแข้งเลยครับสำหรับไฟต์นี้ครับ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ